โอ้โหเฮ้เช้านี้ ที่คอกแพะของน้าหน่อยตามไปเบิ่งนะครับผมบรรยากาศตอนเช้านะครับผมนะ ที่รีบวิ่งลงมาไม่ใช่อะไรนะ ลงมากินกล้วยชอบกล้วยกันจัด อาหารเนี่ยใส่ไว้เต็มรางแล้วนะครับผมใส่ไว้เต็มรางแล้ว ก็ให้วิ่งลงมากินอาหารที่โรงเรือนแบบนี้นะครับสำหรับที่กินอาหารทั้งวันแหละอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจและ เป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมสามารถ นำไปปรับประยุกต์ใช้นะครับผมนะตัวนี้ตัวไหนที่ดีเหมาะสมกับที่เราจะไปเลี้ยงที่แพะ ฟาร์มแพะบ้านเราก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ตัวไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ และสามารถติดตามรับชมวิดีโอการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้ที่ YouTube ตามไปเบิ่ง Official และสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่ง ที่นี่วันนี้ คอกแพะของน้าหน่อยเองนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะและสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหารือการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้ที่ เบอร์โทร 098-110-8296 นะครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเท่าที่เรารู้มานะครับผมนะโทรมาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้ หลังจากที่วิ่งลงมากินกล้วยเสร็จก็มากินอาหารตอนเช้านะครับผมนะ
ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้กินนี่หว่าเนี่ย
นี่พอพันธุ์หลักของเราเลยที่นี่ ให้กินด้วยนี่ให้กินด้วยนี่ กล้วยน้ำว้าสุกนะครับผมตอนเช้าก็ให้กิน นะครับเพิ่มน้ำตาลให้กับแพะนะครับผมเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายเขานะครับผมนะ
ไปกินข้าวไปลุกไป
เน้นต้องเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะครับผมนะดิบเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวท้องอืดนะถ้ากรณีท้องเสียให้กินดิบได้แต่ปริมาณที่พอควรนะครับ
พอไปกินข้าว
โอเคนาน
ขอลูกพ่อกินข้าวเร็ว
บึกทุกตัว บึกทุกตัวนะครับ ของทุกตัว
กินข้าวเลยกินข้าวเลย
รอดูนะ ว่า พอพันธุ์หล่อเราจะจ่ายลูกมาสวยขนาดไหนแต่ตัวเนี้ยนะครับ ทับมาจากข้อร้อยนะครับผมใกล้แล้วรออยู่ลุ้นอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะร่วงทีรออยู่ นะครับดูที่ว่าจะจ่ายลูกสวยขนาดไหนนะครับผมนะ
แม่แกมาใช้กูนัดใช่ไหมมันก็ไอ้ฟันลงไปมันต้องมันโม่แก
หลังจากตอนเย็นนะครับผมนะนี่ ช่วงเวลายามเย็นแดดร่มลมตกนะครับผมก่อนที่จะเอาแพะขึ้นที่โรงเรือน คอกแพะของหน่อยเองเราก็ได้เตรียม น้ำนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมเลยน้ำ แล้วก็อาหารนะครับผมนะ ไว้ให้แพะกินยามค่ำคืนนะครับผมนะ เพราะว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินน้อยแต่กินเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มี หญ้าแห้งนะครับผมหญ้าแพงโกลาแห้งแล้วก็มีใบมะขามเทศใบกระถินนะครับผมนะ นี่บนโรงเรือนเราจะเตรียมอย่างนี้ทุกวันครับนะเตรียมอย่างนี้ทุกวัน เพื่อเป็น แรงบันดาลใจนะครับผมนะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เคยคอมเมนต์เข้ามาถามไถ่กับผมหน่อยทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผมนะว่าการเลี้ยงแพะที่คอกกันหน่อยเองเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับผมนะก็จะมีอาหาร แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่ครับ เกลือเม็ดนะครับผมนะเกลือเม็ด แล้วก็ก้อนเกลือแร่นะครับผมอยู่ด้วยกัน แพะจะชอบมาเลียที่เกลือ แล้วกินเกลือเม็ดนะครับผมแล้วก็กินน้ำเก่งกินอาหารเก่ง ก็อ้วนสมบูรณ์นะครับผมนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เคล็ดลับนะครับผมนะที่เรา ได้เดินทางไปได้หลายฟาร์มนะครับผมได้หลายจังหวัด เกือบทั่วทั้งประเทศนะครับผมนะแล้วก็นำไปปรับ ประยุกต์ใช้ที่คอกแพะของเราเองนะครับผมนี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับ ยามเย็นๆ ก่อนที่จะเอาแพะขึ้นคอกนะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมไว้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลย น้ำนี่เราก็จะมี EM ผสมนะครับผมนะ EM ผสม เพื่อลดกลิ่นฉี่นะครับ ข้างล่างก็ยังกินกันอยู่นะครับผมยังกินกันอยู่ สักพักก็จะปล่อยขึ้นมานะครับ ให้ขึ้นมากินที่โรงเรือนต่อเพราะว่าข้างล่างกินทั้งวันแล้ว วันนี้ ปลายฝนต้นหนาวอากาศเย็นๆนะครับมันจะเต้นทำไมนะ โอ้โห นั่น เป็นอะไรมากก็ไม่รู้ ใกล้จะได้เวลาขึ้นแล้วเนี่ยดูเด็กๆเดิน กินแล้วเดินไปเดินมาแล้วครับผมนะดูแล้ว ใกล้จะได้เวลาขึ้นแล้วรู้แล้ว ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับผม เลี้ยงง่ายๆครับแยกโรงเรือน สำหรับกลางวันให้อยู่ข้างล่างกลางคืนแล้วให้ไปกินบนโรงเรือนนะครับโอ้โหฝนมาแล้วลมมาแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวอากาศเย็นๆโชคดีหน่อยที่คอกแพะข้างนอกเองเนี่ยมันจะติดกับตัวบ้านนะครับผมกลางคืนมาก็จะช่วยบังลมตรงจุดนี้ได้ แพะก็จะชอบมานอนกันอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณที่พี่น้องเห็นนี่แหละชอบมานอนอยู่ตรงนี้ นี่
เราจะให้มาให้มุมนี้นะเมี่ยงจะไปให้มุมนู้นนะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับผมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แหละนะครับ นะต้องมีกล้วยนะมีกล้วยน้ำว้าสุกหลอกล่อในการขึ้นนะครับผมนะ
พอปุ๊บ
ก็จะขึ้นง่ายๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็โจรอาหาร เดินถอยไปเดินเร็วเร็ว
ทุกคนต่างมีหน้าที่นะครับผมนะที่นี่ทุกคนต่างมีหน้าที่นะครับ
เดินแม่
เร็วขึ้น ป้ารับ นู่นมากล้วยไปนู่นแล้ว
ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้
อาหาร
นู่นไปนู่นแล้วกล้วยอยู่นู่นแล้วลูก
โอ้โหนั่น ขึ้นมาจะกินกล้วยก็มีกินอาหารก็มีเดินกินตามสบายครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย พอมืดมาแล้วยุงเยอะครับที่สุพรรณเนี่ยก็เลยให้ขึ้นมากินข้างบนดีกว่านะครับ
ทางนี้เนี่ย
เขาก็จะชอบกันนะครับ
มีปอนมี
บอล
อย่าให้ไปกินตรงนู้นดีกว่าให้รอกล้วยตรงนู้นนั่น
เองก็ลงมาเองก็ลงมา
ปอนมานี่มาแล้วลูกมา ปอนนี่แล้ว
โอ้โห
นี่ก็เกิด
ขอบคุณมากๆนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะที่รับชมทางบ้านที่ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหารือกับผมหน่อยทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official ได้ นะครับผมนะที่เบอร์โทร 098-110-8296 นะครับพูดคุยยินดีนะครับผมนะให้คำปรึกษาทุกท่านแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมใครมีอะไรดีก็โทรเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับผมนะ
เราต้องต่อแถวกันโอ้
บรรยากาศโดยรอบนะครับ กินกันในที่ยืนออพี่น้องเห็นนั่นน่ะยืนกินกล้วยกันนะผมไอตัวที่ไม่สนใจใครไม่สนใจก็กินกระถินกันไปนะครับ
ไอ้ที่หน้านี่
ก็โรงเรือนไม้ไผ่ก็มีข้อดีนะครับผมแพะจะไม่ค่อยเปื้อนครับเช้ามานี่ยังก็อาบน้ำนะครับทุกวันไม่ก็เปื้อนเลยถือว่าสะอาดสะอ้าน ตอนแรกๆที่น้าหน่อยเองทำก็ ไม้ไผ่ลำสดๆเขียวๆนะครับผมผ่านไป ยังไม่นานนะครับผมผ่านไปยังไม่นานก็จากสีเขียวก็เป็น เหลืองๆแล้วนะครับผมเนี่ยมีผู้ช่วยด้วยมีผู้ช่วยมีผู้ช่วยนะ มีผู้ช่วยด้วยนะมีผู้ช่วยด้วยเดินดีๆนะเดินดีๆนะระวังตก ท่านสามารถติดตามรับชมได้นะครับผมนะทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งนะครับผมนะ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับผมนะที่เลี้ยงง่ายนะครับผมนะขยายพันธุ์ไวนะครับผมระยะการตั้งท้อง4 เดือนไม่เกิน5 เดือนนะครับผมสำหรับแพะสาว ส่วนมากก็ออกลูกเดี่ยวโอกาสแฝดก็มีเหมือนกันขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของร่างกายหลังจากที่ท้องสองผ่านไปนะครับผมโอกาสที่จะได้แฝดมีสูงมากนะครับผมนะ ถือว่า จ่ายลูกไวให้ผลผลิตไวนะครับผมนะพี่น้องเกษตรกรที่หันเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่ก็ หลายๆท่านก็พูดในเสียงเดียวกันว่าคุ้มนะครับผมนะคุ้มในต้นทุนการผลิต นะครับผมคุ้มในต้นทุนการลงทุนลงทุนไม่มาก แต่ได้ผลกำไรดีนะครับผมนะลงทุนแรกๆคือซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมนะเราก็เลือกซื้อสายพันธุ์ ตามที่เราต้องการนะครับผมนะชอบแบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้นนะครับผมนะส่วนที่พี่น้องเห็นตอนนี้คือสายพันธุ์บอเลือดผสมนะครับผมนะแล้วก็มีเลือดสูงบางตัว ความอุดมสมบูรณ์ของร่างกายการเลี้ยงมีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้แพะ เจริญเติบโตร่างกายเป็นไปสีสันสวยนะครับผมเป็นธรรมดานะครับผมที่นี่เราเลี้ยงแบบจำหน่ายสายพันธุ์นะครับผมนะ แต่ตอนนี้ยังไม่จ่ายลูกเลยท้องกันทุกตัวนะครับผมก็อีกไม่นานก็จะเริ่มทยอยออกแล้วนะครับผมนะ ถือว่าเป็นสายพันธุ์บอที่ อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจในการเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงง่ายเงียบกริบนะครับผม เสียงนี่ไม่ค่อยมีกันแล้วครับ กินกันเงียบเลย เลี้ยงง่ายเลย ถ้าเลี้ยงยืนโรงเรียนแบบนี้โอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยท้องอืดท้องเสียก็แทบเป็นศูนย์นะครับผมแทบจะไม่เจอเลย เพราะว่าขึ้นอยู่ที่อาหารการกินที่เราจัดหามาให้นะครับผม แทบจะไม่เจอเลย บางวันบางที่บางฟาร์มนะครับผมความสะดวกหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ให้กินกลางคืนแบบนี้นะครับผมนะก็อาจจะมีบางเฉพาะ หญ้าแห้งนะครับผมในหลายๆที่ในหลายข้อก็จะเป็นแบบนั้น แต่ที่นี่เรา อาศัยว่าแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์พอที่จะหาให้ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายในการหาอาหารพวกนี้แล้ว มีแต่เติมน้ำมันรถนะครับผมนะ ก็เอามาให้กินได้ทั้งวันนะครับผม ได้ทั้งวัน แล้วก็อาหารส่วนที่เห็นแพะกินอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะมันก็มีส่วนผสมได้หลายอย่างผมเคยบอกไปได้หลายคลิปแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นอาหารถือว่าลดต้นทุน ที่อยู่ในนี้นะครับผมนะ ก็มีหลักๆเลยก็มีอาหารข้นนะครับผมปน ส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีผิวถั่วเหลือง กระถินสับนะครับผมนะ ในพื้นที่หลายพื้นที่อาจจะไม่มีผิวถั่วเหลืองก็ใช้เป็นกระถินสับแทนได้นะครับ นะฮะผสมอาหารข้นนะครับผมงั้นได้เพื่อความสมบูรณ์ ของร่างกายเขาแล้วก็ทดแทนสิ่งที่ขาดเหลือไปนะครับผม ก็ได้จะได้แพะรูปร่างประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้แหละนะครับ ผิวนี่มันวับกินกันจนไอเลย ตัวที่ไม่สนใจก็นู่นนะครับ กระถินอย่างเดียวนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยทาง YouTube ตามไปเบิ่ง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่ง สำหรับวิดีโอคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่รับชมเป็นประจำนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ